เขาอ้างว่ามีการร่ำรวยผิดปกติ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองส่วนที่จะ มีการเรียกรับทรัพย์สินหรือไม่นั้น คนที่สามารถตอบได้ดีที่สุดนั่นก็คือ อธิบดีศักดา วันนี้ท่านต้องออกมาพูดแล้วก็บอกว่าสสคนนั้นคือใคร ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนในประเด็นที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจและอยากรู้จักทราบ และเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือว่าเคยมีมาแล้วเรื่องนี้พี่น้องประชาชนสนใจอย่างมาก ในกรณีที่อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ออกมาเปิดเผยถึงกรณีที่มีอนุกรรมาธิการ ติดตามงบประมาณ ออกมาเรียกร้องนะฮะ เงินจำนวน5ล้านบาท จากทางอธิบดี วันนี้หลายคนเฝ้ารอ บอกว่าสสคนดังกล่าวนั้นชื่ออะไรนามสกุลอะไร และก็สังกัดพรรคไหน และถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะ แล้วจะถูกดำเนินการอย่างไรบ้างแน่นอนครับเรื่องนี้ มีคนสองคนนั้นต้องติดคุกคนใดคนหนึ่ง คนแรกนะครับก็คืออธิบดี ศักดา ซึ่งเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ที่เป็นคนเปิดเผยนะบอกว่าตนเองนั้นถูกนักการเมือง เรียกรับเงิน ครั้งแรกนี้จะขอ 5% ของ 1,200 ล้าน มันก็ตกราวๆอยู่60ล้านบาทคือขอเนื้องานไปทำ บอกมาว่าถ้าไม่ให้ก็ขอ 5% ก็คิดเป็นเงิน5ล้านนะครับขอ5ล้านบาทก็พอสุดท้ายบอกว่าเอาแค่2ล้านก็พอ มีโทรศัพท์เข้ามา โทรศัพท์หมายเลขดังกล่าวนั้นก็มีการบันทึกไว้เรียบร้อยและก็มีการบันทึกเสียงไว้ด้วย นี่คือคำพูดของอธิบดี ศักดา ซึ่งเป็นอธิบดีนะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาล วันนี้เราต้องมาพิจารณาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ แน่นอนครับ มีสสพรรคเพื่อไทยก็ไปตรวจสอบนะยื่นเรื่องนี้ให้ตรวจสอบ แล้วก็มีการพูดคุยว่าเรื่องที่กล่าวนั้นเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องจริงแน่นอนครับเรื่องนี้ ทางอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีสิทธิ์ติดคุก แต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ ทางอธิบดีกรมทรัพยากร น้ำบาดาลต้องไปร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนในพื้นที่เกิดเหตุนั่นก็คือที่รัฐสภา นะฮะเกิดเหตุที่ใดต้องไปร้องทุกข์ จับกุมคนที่มาข่มขู่นะครับเรียกรับทรัพย์สิน แน่นอนถ้าหากว่าคนที่มาเรียกรับทรัพย์สินนั้นเป็นสส ก็เข้าข่ายเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ ซึ่งมีความผิดนะชัดเจนคือเรียกรับทรัพย์สิน เงินโดยมิชอบ แล้วก็แม้ถ้าว่าจะมีการเรียกรับถึงยังไม่จ่ายเงินก็ตามนั้นก็มีความผิดแล้ว นะอัตราโทษจำคุกเนี่ยประหารชีวิตสูงสุดนะครับคือประหารชีวิต วันนี้ ต้องทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยากรู้ว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีจริงหรือไม่ และเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าหากไม่ใช่เรื่องจริง แน่นอนครับวันนี้ ทางอธิบดีศักดา อาจถูกดำเนินคดี และก็อาจถูก ตรวจสอบการทำงาน แน่นอนครับวันนี้มีการยื่นคำร้องขอให้มีการตรวจสอบการทำงานของคุณศักดาแล้ว ว่า ประกอบอาชีพราชการและก็ร่ำรวยมาอย่างไร เรื่องนี้ก็จะมีการไปยื่นหนังสือต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เขาอ้างว่ามีการร่ำรวยผิดปกติ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองส่วนที่จะ มีการเรียกรับทรัพย์สินหรือไม่นั้น คนที่สามารถตอบได้ดีที่สุดนั่นก็คือ อธิบดีศักดา วันนี้ท่านต้องออกมาพูดแล้วก็บอกว่าสสคนนั้นคือใคร และถ้าหากท่านไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ ก็หมายความว่าท่านเนี่ยนะไม่ได้พูดจริงไม่ใช่เรื่องจริง เรื่องนี้อย่าลืมว่าตัวท่านเป็นข้าราชการของรัฐ รัฐคือผู้เสียหาย ท่านต้องไปกล่าวโทษ ต้องไปร้องทุกข์ ว่าได้มีนายกนายขอนายออ่างนะฮะ อยู่พรรคพอพานอะไรมาเนี้ยมาเรียกรับเงินเขา5 ล้านบาท วันนี้ถ้าหากท่านไม่ไปนะครับ ทางทีมงาน ซึ่งเป็นเครือข่าย ภาคประชาชนติดตามการทุจริตคอร์รัปชัน ก็จะตรวจสอบท่าน นะครับ พี่น้องประชาชนครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงที่พี่น้องก็อยากรู้ว่าสสที่ตบทรัพย์นั้นชื่ออะไร หลายคนก็บอกว่านอหนูบ้างออ่างบ้าง ไอ้ปอปาบ้างโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับ แต่คนที่รู้ดีที่สุด ก็คือตัวสสที่เรียกรับเงินคนแรก คนที่สองก็คนถูกเรียกรับเงินก็คือผอ.โทษทีครับอธิบดีศักดา ซึ่งเป็นอธิบดี ทรัพยากรน้ำบาดาล ที่ต้องออกมาพูดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าหากวันนี้ พี่น้องประชาชนไม่ได้สิ่งที่ ระดับ อธิบดีกรมนะครับ ออกมาพูด ถ้าเป็นกรณีที่พี่น้องประชาชนนั้น เป็นเจ้าของเงิน ภาษีทั้งประเทศ พี่น้องประชาชนเสียภาษีร่วมกัน และเป็นเงินงบประมาณแผ่นดิน เพื่อให้เจ้าที่รัฐและก็องค์กรทางการเมืองนี้ ไปบริหารจัดการ ถ้าหากมีการเรียกรับทรัพย์สินนะครับ โดยมิชอบ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อภาพรวมของประเทศ และเป็นบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติห้ามมิให้ สมาชิกสภานิติบัญญัตินี้ไปเรียกรับทรัพย์สิน เรื่องนี้ถ้าหากว่ามีปรากฏว่ามีสสคนดังกล่าวเรียกรับจริงแน่นอนครับ มันก็เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาและส่วนหนึ่ง ก็เป็นกรณีที่ จะต้องไปดำเนินการเรื่องของ ศาลรัฐธรรมนูญ คือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปยุ่งเกี่ยวกับเงินงบประมาณ อันนี้ก็มีบทบัญญัติห้ามไว้อยู่แล้ว หลักๆนะครับ วันนี้เราก็ออกมา เล่าข่าวให้พี่น้องฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนั้นเฝ้าติดตาม และรอคอยว่า รายชื่อหรือบุคคลที่เป็นผู้เรียกรับทรัพย์สิน ที่อ้างตัวว่าเป็นอนุกรรมาธิการ และก็ไปขอหรือเรียกรับเงิน5 ล้านบาท จาก อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั้นคือใคร เรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับของประธานรัฐสภา ท่านชวนหลีกภัย แน่นอนครับถ้าการสอบสวนอาจจะช้านะฮะ แต่เรื่องนี้มันจะมีมาตรการที่เร็วกว่านี้นั่นก็คือการไปร้องเรียนนะครับ การกระทำดังกล่าวของอธิบดีกรมการค้าให้กรมทรัพยากร น้ำบาดาล ว่าการที่ท่านออกมาพูดนั้นมันเป็นกรณีเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ถ้าหากเป็นเรื่องจริงท่านต้องเปิดเผยครับ วันนี้ต้องเปิดเผย ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศให้รู้เลยว่าพฤติกรรมสสคนไหน พรรคอะไรนะฮะถึงต้องไปเรียกรับทรัพย์สิน เงินจากท่าน และท่านสามารถที่จะหาเงินให้เขา5 ล้าน10 ล้านเอามาจากไหน เงินตรงนี้จะเป็นกรณีไปคดโกงไปยักยอกหรือไปทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงมาให้เขาหรือยังไง ซึ่งประชาชนอยากรู้ เรื่องดังกล่าวนี้ก็เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องครับนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงและเป็นมูลเหตุ ที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจอย่างมาก วันนี้ เกี่ยวข้องนั่นก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลต้องออกมาชี้แจง และหน่วยงานหนึ่งนั่นก็คือ คณะกรรมาธิการนะฮะ ติดตามงบประมาณ ในกรณีที่ถูกพาดพิงว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นและบุคคลดังกล่าวนั้นกระทำความผิดแน่นอนครับเจ้าที่รัฐ ที่มีอำนาจหน้าที่ต้องดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษ ดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องที่ฝ่าฝืนต่อกฎหมายเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายไปในทิศทางที่ ก่อให้เกิดความสงบต่อชาติบ้านเมือง พี่น้องครับนั่นคือการออกมาพูดคุยถึงประเด็น กล่าวอ้างว่าสภานิติบัญญัตินะฮะสมาชิกสภานิติบัญญัติไม่ว่าสสสวนะฮะ ไปเรียกรับทรัพย์สิน เรียกรับเอาเงินนะฮะโดยไม่ชอบจาก อธิบดีกรม ทรัพยากรน้ำบาดาล ส่วนจะเป็นจริงหรือไม่วันนี้พี่น้องประชาชนรอคอย พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล